ทุกคนก่อนจะไปชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามที่ปุ่มนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ปุ่มนี้ กดกันมาเยอะๆนะครับ ไปชมคลิปกันเลย
คลิปนี้ผมก็ขอบรรยายนะครับ คลิปนี้ผมเจอโปรนะครับ โปรเนี่ยเป็นรูปแบบโปรลอยฟ้าโปรเหาะนะครับ ทุกคนไปดูเอาในคลิปนะครับ ถ้าเสียเกมก็หนังเกาะก็ขอไปด้วยครับ ถ้าอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ผมด้วยนะครับ กดติดตามอย่างดีเลยนะครับ ถ้ากดไม่กดติดตามผมไม่แจกเพชรนะครับ คลิปนี้จะแจกเพชรนะครับ แต่คลิปนี้ไม่แจกเพชรนะครับ ก็ลืมนะครับ แต่คลิปหน้าจะแจกเพชรครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ UID ลงคลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปเว็บมันบั๊กนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยที่ไม่ได้แจกทุกคนนะครับ แต่รอบหน้าแจก 50 เลยนะครับ ผมแจก 50 บัตร 50 เลยนะครับ ผมจะสุ่มแจกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้า UID คลิปนี้เยอะนะครับ ผมก็จะสุ่มแจก ถ้ามีคนเดียวผมก็ไม่สุ่มแจกนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่เสียงเกมมันดังกว่าเสียงอันนี้นะครับ ผมเลยได้ต้องพากย์เอานะครับ มาครับทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ไปดูโปรครับ ดูครับ ดูหู ผมจะขอวัดกับโปรเลยนะครับ เนี่ย โอ้โห มาแล้วครับ จังหวะนี้วัดกับโปรครับ ทุกคนดูโปรครับ ดูเอาครับ โปรครับ ยิงหัวด้วย ไม่โปรก็บ้าแล้ว ดู ID ด้วยครับ ทุกคนดู ID ครับ เออ โปรครับ สุดยอดครับ คลิปนี้ก็ขอไปด้วยครับ ที่ไม่แจกเพชรนะครับ ทุกคนอย่าโกรธนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ UID นะครับ ผมจะสุ่มแจกบัตรทู50 นะครับ ผมจะเติมให้เลยนะครับ เป็นเพชร 300 350 หรือเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ แต่ก็ได้เพชรมากอยู่นะครับ พอสมควรสามารถซื้ออะไรได้เยอะนะครับ แต่คลิปนี้มีเสียงแทรกซ้อนก็ขออภัยด้วยนะครับ ดูครับทุกคน โอ้โห โปรครับ สุดยอดจริงๆ โปรเนี่ยแบน ช่วยกันแบนนะครับ แจ้ง GM ด้วยนะครับ ถ้า GM ดูคลิปนี้ก็ฝาก GM แบนเขา เอาครับทุกคนดูดิ โอ้ โปรเนี่ยครับเนี่ย สุดยอดมากเลยครับ ก็ฝากอย่าลืมเพิ่มผู้ติดตามให้ผมด้วยนะ ตอนนี้ 10 คนกว่านะครับ ผมอยากได้ประมาณ 100 หรือ 50 คนก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผมพูดไปแล้วนะครับ ผมจะแจกบัตรเท่าไหร่นะครับ ถ้าถึง 50 การติดตามของผมนะถึง 50 ผมก็จะแจกบัตร 50 ถ้าถึง 100 ผมก็จะแจกบัตร 100 นะครับ แจกบัตร 100 แค่บัตรหนึ่งใบนะครับ บัตร 50 ซองนะครับ แต่คลิปนี้เป็นพิเศษนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ UID ด้วยนะครับ ผมจะแจกบัตร 50 นะครับ ผมจะเติมให้ครับ ผมก็พูดไปแล้วนะ ดูโปรเลยครับ ผมไม่อยากจะเชื่อว่าเกมนี้มีโปร ผมว่าจะตัดต่อคลิปตัดหัวลง YouTube นะครับ แต่ว่าเจอโปรก่อนนะครับ ผมก็เลยได้มาทำคลิปโปรนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ โปรเนี่ย ผมนับถือเลยอย่าเล่นโปร ทุกคนว่าไหมเนี่ย ใครที่เล่นโปรทำไมต้องชอบเล่นโปรด้วยนะ ใช่ไหม เออ ทุกคน ไปครับทุกคนไปดูโปรครับ ก็ไม่อยากจะเชื่อนะ ผมก็ขอจะ ไม่เอา
โอ้โห ผมขอรีวิวคลิปนี้เลย โอ้โห ท่านผู้ชม ยาวๆครับยาวๆ เป้าโอ้โหท่านผู้ชม GM ฝากแบนนะครับ UID 273912นะครับ372นะครับตอนนี้ก็โปโง่มากเลยนะ ชมตอนนี้ก็โปโง่มากเลยนะ เฮ้ยทุกคน ลอยฟ้ามันลอยฟ้าท่านผู้ชม ใช่หรอ ท่านผู้ชม มาโปครับ โอ้โหท่านผู้ชม ลอยฟ้าเลยเหรอท่านผู้ชม โอ้ my god โป ถ้าเสียงขาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ฮะ เจ็บโปครับท่านผู้ชม โปครับท่านผู้ชม โปหรืออะไรก็ไม่รู้นะเทพเจ้าจะชัดลอยได้ครับ เทพเจ้าจะชัดครับลอยได้เนี่ย โอ้โหท่านผู้ชม ก็จะมาตัดต่อยิงหัวโซท่านผู้ชมนะ แต่ดัน โปเข้ามาในห้องอย่างนั้นครับ โอ้โหโป จะโปไปไหนวะยังอยู่ในห้องอยู่นะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ยจานโป ต้ม ต้ม โป้ง โอ้โหแตก เฮ้ยโปอยู่ไหนวะ เฮ้ยมารีวิวโปนะเว้ยไม่ได้รีวิวพวกมึง กูจะเจอโปอ่ะ คลิปนี้นี่ไงครับโป แป้งยิงแม่งเลย ยิงครับเข้าหัวไปหนึ่ง โอ้โหมาครับมาดูโปเล่นครับมาดูโปเล่น มาครับ แป้งครับเทพเจ้า ผมก็ฝากถึง GM ด้วยนะครับคลิปนี้ โปครับท่านผู้ชม ดูครับ27391 2372นะครับ ไปหาเลยนะครับโปเนี่ยเอามาแบกได้เลยนะ พูดเล่นครับพูดเล่นอย่าไปหาทำนะครับโปเนี่ย มันระบาดจริงนะครับ จิมช่วยแก้ไขเขาด้วยนะ รอดูเขาครับ เขาจะทำอะไรครับ มาครับโป โอ้โหคลิปนี้เจอโปจบเลยครับ ว่าจะมาตัดต่อนะครับแต่ดันมาเจอโปเงี้ย ถ่ายให้ผู้ชมดูเลยนะ ยาวๆไปครับ แป้งครับช่วยเล็งด้วย โอ้โหครับท่านผู้ชม แล้วเราจะเกิดมาสังหารเขานะ โอ้โหท่านผู้ชมผมเกิดมาผมก็ตายเลยอ่ะ สนุกเฉยอ่ะผมสนุกเฉยอ่ะ เอาโปกับ คนจะเอาไง โปกับคนจะเอาไงโอ้ท่านผู้ชมไม่สู้ครับไม่สู้โป ไม่สู้โปไม่สู้โป แถวเดิมครับ กลางหัว กลางหัวไปดิ
โอ้โหท่านผู้ชม จะโปรอีกคนมะเนี่ย เฮ้ยจานอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้โห อย่างนี้ก็ได้เหรอท่านผู้ชม อย่างนี้ก็ได้เหรอ สังหารโปรเหรอ เฮ้ยหลังครับ ไอ้เนี่ยจะเกิดมาก็เกิดมาด้านหลังผมนะ กูจะไปหาโปรนี่ไงมาถึงพอดีเลย แป้ง ตั้ม ตั้ม โอ้โห ปู กูปูกากโอ้โห กูว่าจะดูปูหลงกดออกมาอย่างนั้นเฮ้ยถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะ เอาดิ ปูกับกูใครจะแข็งแกร่งกว่ากันวะ มาครับเราจะมาเล่นกับโปนะ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยนี่ไง แป้ง แป้ง โอ้โหอยากปูกับเขาเหรอไอเนี่ยโอ้ โหโอ้โหโปเล่นดีเซิร์ครับ โปเล่นดีเซิร์ครับโปเล่นดีเซิร์โง่ครับ โปโง่ครับเจอโปโง่ครับ หลัง ทุกคนอยากดูโปหรืออยากดูผมเล่นกาก จะไปครับดูโป เดี๋ยวโปก็เกิดมาเองแหละ เอาเกิดให้กูเฉย เฮีย โปอยู่ไหนวะ กูโปโง่อ่ะ ไหนวะ กูโปล่ะไอ้เหี้ย ท่านผู้ชมกูอยากดูโปว่ะ มึงหายไปไหนวะ เหี้ยท่านผู้ชมกูอยากดูโป มึงหายไปไหน ก็กระตุกกูหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่ไง คนครับท่านผู้ชม ก็ยิงกูดิวะ อยากจะโป มาครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่ช่วงแถลงข่าวปูนะครับปูงูตายครับ ท่านผู้ชมดูเขาจะไปเกิดตรงไหนนะ มาครับเขาเกิดตรงนี้ยิงหัวไปหนึ่งทีครับโอ้โห หัว1 เมตรครับท่านผู้ชม ไปดูกันครับดีเซิร์ตงัดหัวครับโอ้โหงัดหัวอีกแล้วครับโอ้โหสุดยอดมากครับค่า90ครับสังหาร90นะ โอ้สุดยอดมากครับปูเนี่ย โอ้ครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาไปกับโปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมแจกก็อย่าลืมคอมเมนต์ UID ใต้คลิปนี้ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันเสาร์นะครับผมจะลงคลิปวันเสาร์นะก็นานไปก็ขออภัยนะครับบางครั้งก็วันพุธเนี่ยนะครับ ถ้าคลิป ล่าช้าอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ทุกคนโปรดติดตามผมอยู่นะครับผมคนติดตามน้อยนะครับเพราะว่าผมก็ต้องไปเรียนอีกด้วยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย